พ่อแม่เอ๋ย มื้อใดน้อโรคาหาย โควิดภัยสิหนีจาก มันได้เกิดขึ้นแล้ว สั่งมาได้ดอกอยู่นาน แม่นไผๆ ก็บ่กล้าออกจากบ้าน ย้านสั่นเสมอกัน ให้อยู่ไผอยู่มัน อย่าเกี่ยวพันป้องกันไว้ ใส่หน้ากากอนามัย ปิดตังไว้ อย่าเผลอเลอถิ่มปล่อย ทั้งหมู่เจ้าและข้อย กันไว้อย่าละเลย ห่างกันสาเถอะเว้ย 2 เมตรอย่าติดกัน เจลล้างมือก็สำคัญ ก่อนสิจับของกินเนาะของใช้ ให้ล้างมือเอาไว้ ยามสิกินป้อนมาม พยายามตั้งการ์ดไว้ อย่าตกด้อยแต่อย่างใด รอบที่ 3 นี่ร้ายคักโควิดจ๋า ปวงประชาทั้งหลายทุกข์จนหนหอน องค์กรรัฐบาลได้บรรเทาทุกข์เดือดร้อน โครงการคนละครึ่ง แอปเป๋าตังเปิดเบิ่ง พี่น้องเอ๋ย พอได้หยิบจ่ายใช้ แก้ขัดไว้เทื่อละยาม แต่ปานดังดามบ่ได้ทั่วเสมอกัน ไผทันกะจั่งทัน จั่งได้เอาหนอมาใส่ ไผบ่ทันได้นั่งไห้ลงบ่เป็นทะเบียนชื่อ ว่าสิคือก็บ่คือ มื้อและวันได้เปลี่ยนผาย กายแล้วก็เป่าแปน ซุมพ่อค้าแม่ขายก็ต่างทุกข์ยากแค้น แน่นอ่างในทรวงอก ยอดการขายมันลด กำไรก็มีน้อย เคยขายดีผ่านมามิดจ้อย มิดสอยวอย เงียบเหงา คนเงินหมดจากกระเป๋า ได้แพงใช้เทื่อละหน่อย ประหยัดใช้เทื่อบ่มี นี่ล่ะเนาะ คงเป็นธรรมชาติ ลงโทษมวลมนุษย์ ซ้ำพอปานขีปนาวุธถล่มลงผ่านล่าง แฟนๆเอ๋ยผมลิขิตลูกอีสานมาสาทกอ้างขอจบก่อนไว้ตอนนี้ก่อน ก็พักผ่อนไว้แต่เพียงสำนี เพราะวันคอย สิตาวลงเอิงเอิงเอย โอ้ยผู้ฟังเอ่ย บัดนี้ นะ มือใดโน โรคหายโควิดภัยสิหนีจาก มันได้เกิดขึ้นแล้วสั่งมาได้หลอกอยู่นาน แม่นไผๆก็บอกกล้าออกจากบ้าน ย่านสั้นเสมอกัน ให้อยู่ไผอยู่มันอย่าเกี่ยวพันป้องกันไว้ ใส่หน้ากากอนามัย ปิดตั้งไว้อย่าเผลอหรือทิ่มปล่อยทั้งหมู่เจ้าและคอยกันไว้อย่าลาเลย ห่างกัน สาเธอเว้ย2 เมตรจะติดกันเจลล้างมือ ก็สำคัญ ก่อนสิจับของกิน ของใส่ ให้ล้างมือเอาไว้ยามสิกินป้อนมามพยายามตั้งกลาดไว้อย่าตกด้อยแต่อย่างใด รอบที่3นี้ร้ายคักโควิดจ้าปวงประชาทั้งหลายทุกจนหนหอน ทั้งองค์กรรัฐบาลได้บรรเทาทุกข์เดือดร้อนโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะแอปเป่าตังเปิดเบิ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 งพี่น้องเอ้ยพอได้จิบใจใส่แก้ขัดไว้เตือละยาม แต่ป่านดังดามบ่ได้ตัวเสมอกันไผทันก็จังทัน จังได้เอาน้อมาใส่ ไผบ่ทันได้นั่งไห้ลงบ่เป็นทะเบียนซื้อว่าสิคือกะบ่คือ มือและวันได้เปลี่ยนผายกลายแล้วกระเป๋าแปน ซุมพ่อค้าแม่ขายก็ต่างทุกข์น้อยยากแค้น แน่นอังในสวงอก ยอดการขายมันเลยลดกำไรก็มีน้อย เคยขาดดี เคยขายดี ผัดมามิดจอย มิดซอยโอยเงียบเหงา คนเงินหมดจากกระเป๋า ได้แพงใส่เทื่อละหน่อยประหยัดใส่เทื่อบ่มี นี่ละน้อคงเป็นธรรมศาสตร์สี ลงโทษมวลมนุษย์ซ้ำพอปานขีปนาวุธลมลงพลานลาง ผมลิขิตลูกอีสาน มาสะทกอ่างขอจบก่อนไว้นี่ก่อน ขอจบก่อนไว้เท่านี้ก่อนขอจบก่อนไว้เท่านี้ก่อนขอพักผ่อนไว้แต่เพียงสำนี พระวันคอย สี เต้าลง ท่านเอ่ย